เรามีปัญหาเลยรับชำระทางโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะ
บัตรเครดิตใช้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงบอกให้คุณเลือกสูทสีอ่อน เพราะถ้าคุณเลือกสีเข้มมา มันก็อาจจะ ดูไม่ค่อยเหมาะกับคุณน่ะ
เออขอโทษด้วยนะคะ บัตรเครดิตของคุณวงเงินเหลือไม่พอค่ะ
เออนี่ค่ะ ใช้ของฉันแทน
เออได้ค่ะ สักครู่นะคะ
ผมจะจ่ายคืนให้ทีหลังนะ
ได้สิ ฉันขอดูวีแชทหน่อยนะ
อะไรนะสเวอี้อยากให้บอนนี่เป็นพรีเซนเตอร์นมผงจอมพลังน้อยเหรอ
ใช่แล้ว คุณแอนดี้เพิ่งโทรมา เรื่องนี้ยืนยันแล้วค่ะ เขาบอกให้ฉันเซ็นสัญญาจ้างบอนนี่เลย เพราะเธอเป็นเพื่อนสนิทคุณ ฉันถึงได้บอกคุณก่อนนะคะ
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ไปบอกสเวอี้ว่าให้หาคนอื่น
หาคนอื่นเหรอ แบบนั้นไม่เข้าท่าเลยนะ ฉันดูประวัติของบอนนี่แล้ว มันตรงกับคุณสมบัติที่คุณเสวียอี้ตั้งไว้ แทบจะทุกอย่างเลยด้วย ฉันคิดว่าบอนนี่เหมาะสมแล้วนะ
ยิ่งแปลกกว่าเดิมอีก
มีอะไรเหรอ
ไปบอกเขาว่าอย่าเพิ่งเซ็นสัญญา
แต่ทางทะยานฟ้ากรุ๊ปเร่งฉันมาแล้วนะคะ
ฉันต้องคุยกับบอนนี่ก่อน
มีอะไรเหรอ ทำไมถึงได้เร่งให้ฉันรีบมา
ยินดีด้วยนะที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์นมผงจอมพลังน้อย
จริงเหรอ นี่พวกเขาเลือกฉันเหรอ
ไหนบอกว่าไม่ได้ติดต่อเซียอี้แล้วไง เกิดอะไรขึ้น
การเป็นพรีเซนเตอร์กับเรื่องติดต่อคุณเสวียอี้มันคนละเรื่องกันไม่ใช่เหรอ
มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เขาต้องจีบเธออยู่แน่ๆเลยอะไม่ต้องพูดถึงเรื่องซื้อข้าวของให้เธอ คราวนี้ถึงกับให้เธอเซ็นสัญญางานด้วย นี่ เธอก็เป็นคนฉลาดนะ ยังมองเจตนาเขาไม่ออกอีกเหรอ
หมายความว่าไง ใช่ ฉันยอมรับ เขาบอกฉันเรื่องการคัดตัวพรีเซนเตอร์ของนมผงจอมพลังน้อย ฉันก็พยายามส่งประวัติเข้าไป และเขาก็บอกด้วยว่าการคัดเลือกเข้มงวดมาก
เขาบอกเหรอว่าเข้มงวด คุณสมบัติของพรีเซนเตอร์นั่นน่ะกำหนดมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยนะ จะเรียกว่าคัดเลือกอย่างเข้มงวดได้ยังไง บอนนี่ อยู่ห่างๆเขาได้ไหม ไม่งั้นสักวันเธอจะต้องเสียใจ
ทำไมฉันต้องเสียใจด้วย ฉันกับคุณเสวยอี้ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ ต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราแล้วยังไง
แล้วไงงั้นเหรอ เธอมีแฟนแล้วไง แล้วหลินเขินล่ะฮะ อย่ายุ่งกับผู้ชายคนอื่น ให้เกียรติหลินเขินเขาบ้างสิ เธอเป็นผู้หญิงนะ แบบนั้นไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
เธอว่าใครง่ายเจียงตาหลิน เธอยุ่มย่ามเกินไปแล้วนะ ฉันกับหลินเคินจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องของเธอ อีกอย่างทำไมเธอถึงสนใจหลินเคินนัก เพราะเขาเป็นเพื่อนรักของเว่ยเจ๋อไง เธอเอาแต่พูดว่าทำเพื่อฉัน ที่จริง เธอก็แค่อยากเอาใจเว่ยเจ๋อ
ใช่ เธอพูดถูก ฉันทำเพื่อคุณเว่ยเจ๋อ ไม่งั้นเธอจะไปกับใครฉันไม่สนหรอก เธอกำลังเหยียบเรือสองแคม สุดท้ายพลาดพลั้งขึ้นมา เธอนั่นแหละจะต้องตกลงไป
พักนี้คุณยุ่งมาก มีเวลาไปเยี่ยมคุณพ่อที่โรงพยาบาลบ้างหรือเปล่า
เมื่อวานหลังเลิกงานผมเพิ่งไปมาพ่อผมก็ยังเหมือนเดิมยังนอนนิ่งอยู่เลยผมกังวลจัง
ไม่ต้องกังวลหรอก อีก2 วันไปโรงพยาบาล และคุยกับพ่อคุณกันเถอะ
สเตลล่า
หงเวย สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบใจมาก
<laughs> นี่ของขวัญวันเกิด
ฉันได้ของขวัญวันเกิดด้วย
อ๋อ ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ นี่เหอหงเวย เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย เขาเป็นเพื่อนสนิทฉันด้วย นี่เย่ตงลี่แฟนฉันเอง
สวัสดีครับแฟนเหรอ ได้ยินเรื่องของคุณมาเยอะเลยนี่หยางรอเราอยู่มาไปเถอะ ผมไม่ตามไปนะคุณไปเถอะ เดี๋ยวผมไปเดินดูรอบๆ
ไว้เจอกันนะ ไปกันเถอะ
ไป